รายการที่ 4 วันที่ 12 มกราคม 68 บริษัทส่งสินค้าให้บริษัท บอลบอลซอฟท์ จำกัด ได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งไว้ตามใบรับคำสั่งขายวันที่ 9 มกราคม 68 และจัดทำใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้า ณ วันส่งมอบสินค้า เข้าระบบ Order to Cash คลิกขายเชื่อ คลิกเพิ่ม ใส่วันที่เอกสารเป็นวันที่ 12 มกราคม 2025 ชื่อลูกค้า บริษัท บอลบอลซอฟท์ จำกัด ไปที่ค้นหาเอกสาร SO คลิก บริษัท บอลบอลซอฟท์ จำกัด ยอดชำระ 39,846 บาท 80 สตางค์ กดบันทึก กดรายการเมื่อสักครู่นี้ แล้วกด e-tax เพื่อส่ง e-tax ให้กับลูกค้า กรอกอีเมลลูกค้า กดยืนยัน คลิกจุดสามจุด คลิกพิมพ์ นี่คือใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ใบส่งของที่ส่งให้กับลูกค้าค่ะ